สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อปลาหมอแม่ศรีฟาร์มนะครับ มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาหมอที่นี่ แล้วมาดูพัฒนาการของเจ้าของบ่อครับพี่หม่ำว่านอกจากทำปลาหมอแล้ว ตอนนี้ทราบมาว่ามีการเลี้ยงตั๊กแตนเราจะมาดูว่าเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้านั้นมันมีปัญหาอะไรไหมมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้แกเลี้ยงมาถึงไหนแล้วเราก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปหาพี่หม่ำทางนี้นะครับ นี่เป็นฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าของพี่หม่ำเดี๋ยวลองไปดูครับว่าแกทำถึงไหนแล้วนะครับ พี่หม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเด้อมื้อนี้ขออนุญาตมา
ครับครับได้ได้ได้ครับ
ต้นทำไมนะ อันนี้เป็นของใหม่เป็นบ่ครับนี่ครับ
ครับเพิ่งเพิ่งลงไปครับเพิ่งลงล็อตแรกไป
อืม ครับได้ลงได้โดนมาได้แล้วครับนี่
เอ่อประมาณยี่สิบมื้อครับ
อาจารย์ท่านขออนุญาตครับขอคำแนะนำเนาะว่าเฮาเลี้ยงมาถึงขนาดนี้แล้วว่ามันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายจังใดมีปัญหาอิหยังบ่หรือว่ามันเลี้ยงง่ายแล้ว
ครับ
หรือว่าเลี้ยงง่ายแบบบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลยจังไดเดี๋ยวเราขออนุญาตสอบถามเนาะครับว่ามันมีปัญหาอิหยังบ่
ครับ ครับผมครับครับได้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 
เท่าที่เลี้ยงมานี่มันมันเลี้ยงถือว่ายากถือว่าง่ายจังไดครับเลี้ยงตั๊กแตนปาทังกา
เอ่อผมก็คิดว่ามันก็บ่แม่นยากมันบ่แม่นง่ายนะก็ก็จากการสังเกตน่ะนะครับ ก็คือที่ผมเบิ่งทั่วๆไปก็เพิ่นว่ามันกินซุอย่างมันก็บ่แม่นครับ มันก็ตัวใดมันกินมันก็จั่งกินนะครับ
อ๋อ
พวกพืช
คือคือเอามาแต่น้อยมันบ่ได้หมายถึงว่ากินทุกอย่างแต่สมมุติว่าสิให้คำแนะนำสำหรับคนที่เลี้ยงใหม่เลยนี่แต่น้อยๆเลยมันมักกินอิหยังครับแต่น้อยๆแต่บ่บอกออกจากไข่ใหม่ๆนี่ครับ
ครับอ่าที่ที่ผมทดลองเบิ่งนะครับ ผมก็เลยลองให้หญ้าหลายๆอย่างมันบ่กินนะครับ แต่ที่นี่อ่าผมลองเอาใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยอ่าที่ว่ามันมันก็บ่แก่บ่อ่อนมากนะครับลองให้กินมันกินดีครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าที่ที่ผมฟังมาเนี่ยก็คือว่าอ่าน้อยๆสามารถกินใบไผ่ได้ครับ แต่ว่าผมลองเอาใบไผ่กิมซุ่งที่ผมมีเนี่ยให้มันมันบ่กินนะครับ
อืม
แต่ว่าก็คือใบกล้วยนี่ถือว่ากินดีแล้วครับ แล้วก็หญ้าหวานครับหญ้าหวานหญ้าหวานอ่อนนะครับ กินดีครับ
อ๋อครับใบใบกล้วยนี่ถ้าน้อยๆก็กินอ่อนๆนี่ก็กินเลยบ่หรือว่ากินกะใบแก่หรือกินได้คลอดตั้งแต่มันคลอดใหม่ๆมันมันออกจากไข่ใหม่ๆ
อ่า ออกออกมาประมาณสักมื้อหนึ่งสองมื้อครับ เริ่มกินครับ กินได้เลยครับ ใบอ่อนนะ
ใบ ใบอ่อนอ่อนอ่อนสุดเลยหรือว่าพอดีอ่อน
ครับ บ่บ่แม่นอ่อนสุดครับกับประมาณใบเหลืองๆนะครับเหลืองๆบ่อ่าก็คือ
อ๋อใบกล้วย
คือจากอ่าที่เป็นกลมๆ
อืม
เป็นกลมๆก็สามารถแตกออกมาเป็นใบได้กินครับ
อ๋อ เริ่มขยายใบมาเป็นใบกล้วย มันกินดีกว่าใบอื่นบ่ ที่เขาว่ากินหญ้าคาหญ้าหวายหญ้าหยังนี่มันบ่แม่นแม่นบ่ครับหรือจั่งใดลองเบิ่งแล้ว
บ่ อืมผมลองเบิ่งเนี่ยคือหญ้าขนบ่กินหญ้าคาบ่กินครับแต่ว่าหญ้าที่ผมมีเอ่อมีมีเนี่ยคือหญ้าไผ่นี่กินดีครับหญ้าไผ่นี่กินดี
หญ้า
หญ้าหวานกินดีแล้วก็ใบกล้วยกินดีครับอ่าออกมาได้ประมาณสิบ สิบกว่ามื้อเนี่ยคือคือใบกล้วยนี่แก่อ่อนกินเบิดครับ
อ๋อ ที่แรกก็คือเอาใบอ่อนๆหน่อยจักหน่อยหนึ่งว่าให้มันกิน
ครับ ครับ ครับ
ครับ นี่ตั๊กแตนนี่พี่หม่ำเลี้ยงได้จักมื้อแล้วครับที่ตอนนี้ถึงตอนนี้
เอ่อยี่สิบกว่ามื้อนี่แหละครับบ่บ่เกินยี่สิบห้ามื้อครับ
อืม
ก็คือเอาไข่มาเอาไข่มาลงนี่ก็คือเจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อเริ่มออกไข่
เจ็ดอ่าเอามาลงนี่ก็คือรดรดน้ำนี่พรมน้ำเช้าเย็นนะครับเจ็ดมื้อ
อืม ครับ
มื้อที่เจ็ดนี่ก็คือออกมานิดนึง
อืม
ครับแล้วก็ทยอยออกมาแต่ว่าก็บ่ทันหลายครับแต่ว่า
ครับ
เริ่มพีคสุดนี่คือคือออกออกหลายที่สุดนี่คือสิบถึงสิบห้ามื้อครับนี่ออกหลายเลยล่ะครับ
อ๋อ ครับประมาณเริ่ม
ออกหลาย
เริ่มออกคือเจ็ดมื้อเนาะ
ครับ
คือถ้าผู้ใดซื้อไข่มาจากที่อื่นแล้วถึงเจ็ดมื้อบ่ทันออกก็
ครับ
ต้องสงสัยแล้วว่ามันมีปัญหาหยังบ่แต่ว่านี่เริ่มวันที่เจ็ดนี่เริ่มออกแล้ว
ครับ
มาถึงวันที่สิบวันที่สิบห้านี่ออกเต็มที่
แม่นครับ
ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะออกไข่มาประมาณสิบกว่ามื้อเนาะ หรือว่า
ครับแม่นครับแม่น
เดี๋ยวเราลองไปเบิ่งเนาะครับว่าว่าไอ้มันโตใหญ่ขนาดใดแล้วในระยะสิบกว่ามื้อนี้
ครับ
ครับ นอกจากอุปสรรคปัญหาเรื่องหญ้าหวานแล้วการเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังเราสามารถประหยัดได้จั่งใดบ่
อ่า
จั่งพี่หม่ำนี่เลาเอาอิหยังมาจั่งใดมา
อ่าคือคือผมก็
ลดต้นทุนลดต้นทุนการผลิตจั่งใด
ผมก็ลองเฮ็ดนะครับคือผมเอาเอาอ่าอ่าที่เคยกั้นกั้นปลาหน้าฝนนะครับกั้นปลาหน้าฝนเนี่ยก็คือมันมีเหลืออยู่ก็เลยเอามาลองเฮ็ดนะครับ
อืม
อันประตูทางเข้านี่ก็เต็นท์ห้างครับพวกเต็นท์ที่ไปนอนพักแรมมันห้างเพิ่นเอามาถิ่มไว้ก็เลยมาประยุกต์ใช้ครับก็ใช้สิ่งที่เจ้าของมีแหละครับอ่าผมลงทุนนี่ก็คือก็ซื้อแต่ผ้ายางครับผ้ายางก็ก็เอามากันฝนนะครับก็ใส่นิดเดียวครับก็คือซื้อมาก็ก็ใช้วิธีการหยิบเองนะครับ
อืมอืม อันนี้หยิบเองแม่นบ่ครับนี่
หยิบหยิบเองครับใส่เข็มเขาเนี่ยครับหยิบเองครับหยิบเอง
อ๋อสำ สำหรับผู้มักง่ายก็คือซื้อก็ได้ จ้างเขาหยิบก็ได้
แม่นครับ
แต่ว่าพี่หม่ำนี่มีวัตถุดิบอยู่แล้วหยิบเองหมดเลย
หยิบเองครับหยิบเองเลยครับใส่ฝีมือ
แสดงว่าบ่ได้ลงทุนหยังเลยตอนนี้ไม้นี่ก็คือเอาแต่ในสวนนี่
แม่นครับแม่น ไม้กับไม้กฐินนี่แหละครับไม้กฐินไม้ยูคานำลงไปนะครับซัดเข้าไปเลย
อ๋อ สาเรา เราสามารถประหยัดเฮ็ดเองแล้วข้างล่างก็เป็นเต็นท์เป็นผ้าเต็นท์
เป็นเป็นผ้าเต็นท์เก่าครับผ้าเต็นท์เก่าบ่ได้ใช้แล้วนะครับก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งก็ประยุกต์ไปครับบ่บ่ได้บ่คือเรามีของเก่าอยู่แล้วครับก็เลยเอามาใช้
อ๋อ นี่ทด ทดลองเบิ่งเนาะครับว่า
แม่นครับ
รอบนี้ฟาร์มตั๊กแตนของพี่หม่ำมันสิได้หลายปานใดเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอถ่ายอีกคลิปหนึ่งตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะ
ครับ
ตอนนี้ได้แค่ประมาณยี่สิบกว่ามื้อเนาะรวมรวมเอาไข่มาลง
ครับ สิลองลองเปิดเบิ่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวเฮาเฮาลองไปเบิ่งเนาะครับว่ามันโตใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไป
เอาลองลองเปิดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ประตู
เฮาเข้าข้างในได้บ่ครับนี่
ได้ได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งนะครับนี่ยี่สิบมื้อบ่ได้ลงทุนหยังเลยนะครับแทบสิบ่ได้ลงทุนหยังเลยเพราะว่าเราหยิบหยิบเองแล้วก็
อ่ะนี่เปิดเปิดเบิ่งนี่
อืมนี่แหละครับเป็นตัวก็ขนาดนี้แล้วเนาะ
แต่ก็คือคือถ้าช่วงร้อนนี่เพิ่นสิกินจากจากจากอ่าพื้นขึ้นมาข้างบนครับเพราะก็สิหลบหลบร้อนนำ
อืม
ครับ
โดยสรุปก็คือบ่ได้ว่ามันกินได้ทุกอย่างเนาะเฮาเฮาเฮาวิเคราะห์เบิ่งแล้ว
แม่นครับแม่นครับ ครับ
ผู้ใดไปเบิ่งว่าหญ้าหน้าอยู่นำคันแท่นาหลายๆนี่สิเอาเลี้ยงตั๊กแตนซะบ่ก็ต้องคิดดีๆเนาะครับว่า
ครับแม่นครับ
มันอาจสิบ่กินก็ได้เนาะ
ครับ
อืม
ก็ซิปเนี่ยครับไปซื้อร้านเย็บผ้าก็ได้ครับเย็บผ้าบ่กี่บาทครับ
อืม
ก็มามาเอาก็ก็เฮ็ดขึ้นสูงจักหน่อยหนึ่งชั้นเดียวก็ได้ครับ
แล้วตั๊กแตนเท่าที่ศึกษาเบิ่งเท่าที่เบิ่งพฤติกรรมหรือว่าสอบถามคนอื่นมานี่มันมันอยู่กลางกลางแดดในร่มหรือจั่งใดได้ครับ
อ่าที่ผมถามถามผู้ที่ผมไปเอาไข่เพิ่นมาเนี่ยก็คือถ้าอยู่แดดเนี่ยความใสความสดของของตั๊กแตนนี่ความแข็งแรงสิหลายกว่าอยู่ในร่มครับ
อืม
ก็คือสีมันสิออกสิออกสวยงามกว่าอยู่ในร่มในร่มสิออกสีดำครับ
ครับ
อันนี้ก็สีสดใสแล้วก็แข็งแรงครับเพราะว่าตั๊กแตนนี่ก็คือคล้ายๆว่าใช้พลังงานจากการตากแดด
อืมได้รับพลังงาน
คือใส่เป็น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 พวกแมลงเนี่ยต้องตากแดดจั่งสิมีพลังงานนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับกินอาหารคือกันครับกินอาหารเนี่ยคือเริ่มมีแดดถึงจะกินแล้วก็กินดูเดือดเนี่ยคือแดดจัดๆครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับแต่ว่ากลางคืนก็กินครับแต่ใหญ่มากเนี่ยกลางคืนก็กิน
แล้วนอกจากนี้มีมีวัตถุมีอิหยังมีศัตรูพืชมีหยังที่ต้องเราต้องระวังเป็นพิเศษบ่นอก
อ่าก็คืออ่ามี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 ที่ผมสังเกตนะครับก็คืออ่าย้านมันออกไปออกไปสู่สู่สิ่งแวดล้อมย้านมันไประบาดสิ่งแวดล้อมจริงๆอะมันก็บ่น่าจะเป็นจั่งซั้นครับเพราะว่าออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีนกมีหยังมากินจนบ่บ่เหลือเลยล่ะครับแล้วกลางคืนเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็สิมีพวกอ่าพวกพวกเขียดพวกปาดพวกหยังมาเลาะครับมาเลาะนำข้างๆแล้วก็สิมีงูมีงูเนี่ยมามาสิถ่ากินเขียดกินพวกนี้แหละครับแต่ว่าถ้ากลางวันนี่คือถ้ามันจับอยู่จั่งซี้ครับนี่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดนี่คืออ่านกกระปูดครับนกกระปูดนี่จิกเลยครับ
อ๋อ มาจิกด้านนอกเลย
จิกด้านนอกเลยครับจิกจิกจิกแบบจิกจิกให้ตายไปเลยอย่างเงี้ยคือมันกินบ่ได้หรอกครับแต่ว่ามันก็เฮ็ดสร้างความเสียหายนะครับ
อืม นอกจากนี้เห็นเห็นเขาว่ามีมดนำที่เราต้องระวังนี่เรามีวิธีการป้องกันจั่งใดครับ
อ่า อ่าวิมดนะครับมดนี่คือมันอ่ามันเป็นแมลงมันใส่ใส่ใส่อ่าพวกสารเคมีบ่ได้นะครับ ผมก็เลยใช้จระบีครับจระบีนี่ทาทารอบเลยครับทาทารอบทารอบ แต่ว่าอั่นผมที่ผมไปเบิ่งงานเนี่ยเขาสิทาทาตรงแบบนี้เลย
ผาเต้นเนาะ
ครับผ้าเต็นท์เลยแต่ว่าผมก็ใช้เหล็กเอา
อ๋อ ใช่เด็กรอบๆแล้วแต่ก็คือ่ก็ก็คือถ้าถ้าจระบีรอบรอบฟาร์มรอบคอกว่างั้นเถอะ
เอ อ แม่นแม่นครับแม่นครับจระบีป๋องหนึ่งครับ ที่ใช้แบบสายไหมหรือ
อืม
หรือธรรมดาก็ได้ครับมันมันก็สิคงทนกว่าครับ
ครับโอเคครับผม มื้อนี้ก็มีหยังอีกบ่ครับที่อยากฝากถึงคนที่อยากเลี้ยงตั๊กแตนนี่ช่วงท้ายนี้เนาะว่า
ครับ
เราควรสิคำนึงถึงอิหยังแหน่โดยสรุป
ก็ผมก็เพิ่งเลี้ยงรอบแรกนะครับเลี้ยงรอบแรกอะ อ่าสิ่งที่มันสิน่าจะบ่ทันที่มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคือคืออาหารของมันนะครับเพราะว่าถึงมันจะกินใบกล้วยใบหยังเราก็ต้องเตรียมพอสมควรครับแล้วก็หญ้าที่ปลูกไว้ที่มัน อ่าช่วงฝนทิ้งช่วงมัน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 ใหญ่บ่ทันนะครับก็ต้องต้องหาหาตัวอื่นไว้สำรองนำนะครับ
อืม ครับบ่แม่นว่ามันสิกินทุกอย่างอย่างที่คน
แม่นแม่นครับ
คนอย่างที่ได้ยินมาเนาะ
ซึ่ง แม่นครับหญ้าขนนี่ก็บ่กินเลยครับหญ้าขนนี่บ่กิน
อืม
ใบไผ่กิมซุงนี่ที่ผมเอามาลองให้ก็บ่กินครับ
อ๋อถึงตอนนี้ยังบ่ทันกินเนาะนี่น่ะยี่สิบห้ามื้อเนาะแต่ว่าใหญ่กว่านี้ก็บ่แน่แต่ว่ามาถึงตอนนี้คือ
ครับ ครับ ครับ
ยังบ่ทันกินเนาะครับ
ครับแล้วก็ถ้ามันหิวเนี่ยครับถ้ามันหิวเนี่ยมันสิ อ่าไต่ไปทั่วทั่วทั่วโรงเลยครับทั่วโรง
อ๋อนั่นคือพฤติกรรมการ
ใช่แม่นครับ
การบ่งบ่งบอกว่ามันหิวมันหิวแล้วมันสิไต่
มันครับแม่นก็คือสิไต่เต็มที่ครับแต่ว่าถ้าเราโยนอาหารเข้าไปปุ๊บนี่มันก็สิโดดใส่อาหารเลยครับ
อ๋อครับครับ
ครับเป็นฝูงเข้ามาเลยเหรอครับ
ครับครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่หม่ำที่มาให้คำแนะนำสำหรับคนที่สนใจที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับนั่นก็คือว่ามันบ่แม่นว่ามันกินทุกอย่างบ่แม่นว่าเราเห็นหญ้าอยู่หลังบ้านหลายๆสิเลี้ยงตั๊กแตน เอาไปเลี้ยงเลยก็บ่ได้ต้องคำต้องมาวิเคราะห์เบิ่งว่ามันกินอิหยังแหน่เนาะครับนี่ตามที่พี่หม่ำบอกไปมันก็กินเป็นบางอย่างเนาะสำหรับคนที่สนใจสิเลี้ยงก็ลองศึกษาดีๆเนาะมื้อนี้เรามา ถ่ายนี่ ได้ประมาณยี่สิบมื้อเนาะครับอีกประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อเนาะ
ครับ
ก็คือสิเริ่มไข่เริ่มไข่แล้วเดี๋ยวเราสิขออนุญาตมาถ่ายพี่หม่ำอีกเที่ยหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ
ครับ ครับครับยินดีครับยินดีครับครับผม
ขอบคุณหลายๆที่ให้คำแนะนำเนาะสำหรับ
ครับครับ
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ